พรุ่งนี้พุธแล้วเว้ย ตื่นเต้นกันนะเด็กก็รู้แล้วใครได้ที่หนึ่ง น้องไฟได้น้องไฟ ให้พี่ยืม20,000มันต้องมีคนได้ต้องมีคน อะไร อะไร
รู้เลย
อะไร
ว่าพี่เป็นคนให้หนูเข้าไป
แล้วทำไม
หลับน้ำจริง
แล้วไอออกมาทำไม
แต่เทปุ๊บ ตื่น
แล้วมันอยู่ตรงไหน
หนู
แล้วแป้งอยู่ตรงไหน
อยู่ที่หัว
อยู่ที่หัวเทปุ๊บตื่นมา บอกแล้วอย่าไปแกล้งมัน
โอ้โหใครเป็นคนให้หนูเข้าไปอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยวคอยดู
ก็ไม่รู้ไม่ต้องฟังก็เห็นก็จะ
ดู
รู้ว่าใครเป็นตัวบงการ
พี่ดูหัวหนู
แต่ตัวที่มันทำถ้ามันไม่ทำมันก็ไม่ทำ
นั่นไง
แต่นี่มันทำไง
เดี๋ยวเราจัดการพี่เคนไม่เป็นไรอ้าว
ผมจะเอาน้ำปลาลาดหัวคุณลาดหน้าคุณเดี๋ยวคอยดู
เดี๋ยวหนูเอาแป้งผสมน้ำตาลด้วย
ไม่เยอะไปหรอก
แค่แป้ง
ไปด้วยซ้ำพี่กระต่าย
หอมด้วยแป้งหอมด้วยประเด็นน่ะ
ทีมัน
ทีใครทีมัน
แป้งหอม
ทีใครทีมัน
ทีใครทีมัน
มาแกล้งผมตอนนอนเดี๋ยวก็รู้
มาแกล้งหนูตอนอึเดี๋ยวก็รู้
ตอนอึนี่ไม่ได้ทำ
นั่นแหละ
จริง
เราเนี่ยมันคนแกล้งคนแล้วเรากลับมาโดนแกล้งเองเราเสียหมา
อะไร
คือคุณโดนอดจนไม่รู้ค่าแล้วอะตอนเนี้ยคือโดนค่าแบบว่าเหยียดหยามมากเลยอะ
ถ้าเดินไปแม่งเสียงดัง
พี่ถอด
ต้องจับล็อกเลยเว้ย
พี่ถอดรองเท้าดิ
มันต้องจับล็อกเลย
เอาดิ
แม็กกี้
พี่นิกมาวางแผน
เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ
เฮ้ยพี่นิกมา
อะไรจะออกกำลังกายไม่ว่างบ้า
มันมีที่ไหนแล้ว ชอบแพ้เลยนะไอ้เฟรม
เป็นมูต้น
ไปล็อกมันเลยดีกว่าไหม
ว่าไง
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
พี่แน็กเชื่อหนู
เยี่ยมมากโอ้น้องสายเดี๋ยวหยุดตรงนั้นก่อนแป๊บนึงขออธิบาย
ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องอธิบายแล้ว
พี่ฟังพูดให้ฟัง
จับพลิก จับพลิก นอนอยู่มาแกล้งใช่ไหมไปมาข้างล่างดีกว่ามาข้างล่างดีกว่า
ข้างล่างดีกว่าข้างล่างข้างล่าง
นอนก่อนข้างล่างดีกว่าข้างล่างดีกว่า ต้องนอนแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว วัดตีแต่คนก็นอนอยู่ไม่เล่นไม่รู้เรื่อง คนก็
นี่หนูจะไม่แกล้งพี่นะตอนแรก
ได้ถ้ามันจะไม่แกล้งคือไม่แกล้งไอ้นี่จะพูดอะไร
ดิ้นค่ะ ดิ้นค่ะ
ตัว
ไอเนี่ยตัวดีเลย ไอตัวเนี่ยตัวดีเลยจะบอก
ตามตามยอมแต่ละแล้วตามตาม ตามตาม ดูพี่กระต่ายซะ ตีนกามาเป็นสิบ
ปิดเจอ
นี่ยังน้อยไป
พี่เคนแบบนี้
เดี๋ยวก็ต้องมีก๊อกสองต่อ
หนูจะบอกว่าพี่ฟ้างกับบงการ เราต้องร่วมมือกัน
ใครบงการนะ พี่ว่าได้ข่าวพี่นอนกันแล้วมีใคร
ใช่
ถาม
ใครไม่รู้
แกล้งแล้วเหรอ ไอ้
หนูว่าเราต้องจัดการพี่ฟางด้วยพี่เคนเชื่อหนู
เคน จับ
อะไร
นี่เป็นคนไม่เอาแป้งแล้วปลุกระดมบอกแค่นี้นะ
ไม่
เร็ว เร็ว
ผมจะฝึกฟังเนื้อเพลงต่อ
โอ้โห
น้องทรายทรยศเราหรือน้องทรายต้องโดนอีก
อุตส่าห์นอนอยู่เฉยๆก็มาแกล้ง ผมอุตส่าห์จะไม่แกล้งใครอาทิตย์นี้แล้วนะ
พี่ทำไมขนาดนี้